โอเคครับผมกราบสวัสดีผู้ชมอีกครั้งนะครับได้รับเข้าสู่ Channel DeftSheep นะครับผม quiz ในวันนี้นะครับมาในหัวข้อที่เป็นสถานที่เป็นครั้งแรกนะครับผมเป็นเมืองที่มีขนาดมหึมานะครับมีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกของอวตารด้วยล้อมรอบไปด้วยกำแพงยักษ์สูง Ba Sing Se นั่นเอง สำหรับผู้ที่ชนะนะครับผมก็รับไปเลยเสื้อตัวนี้นะครับสามารถเลือกสีได้ด้วยจะเป็นสีขาวหรือสีดำก็ได้นะครับผมทีนี้เราไปดูกันสิว่าคำถามจะง่ายจะยากขนาดไหนเหล่า member จะตอบกันได้หรือเปล่านะครับไปลุยกันเลยมาวู้ฮู้ Ba Sing Se quiz ครั้งที่8ของเรานะครับผมในหัวข้อ Ba Sing Se นะครับเป็นครั้งแรกเลยก็ว่าได้ที่เป็นสถานที่นั่นเองนะครับผมวันนี้มีผู้เข้าแข่งขันทั้งหมด4คนด้วยกันนะครับผมมีสมาชิกใหม่1คนด้วยมาเราไปดูหน้าตาของผู้เข้าแข่งขันดีกว่าว่าวันนี้มีใครบ้างนะครับว่าพวกเขาจะมาทีมไหนนะครับ มาวันนี้มีเคนมีสอนมีมิวมีเจนะครับเจมาใหม่ไหนดูซิเริ่มจากเจก่อนเลยแล้วกัน เจครับสัมภาษณ์กันหน่อย
สวัสดีครับ
ครับผมเจรู้จักกับ Avatar The Last Airbender ได้อย่างไรนะ
ปีสองปีก่อนครับมี comic ไอ้ The Promise ครับอันเนี้ยผมอ่านแล้วผมไม่รู้เรื่องผมก็เลยเข้า Netflix ก็ไปไล่ดูซีรีส์มัน
อ๋องั้นมาที่เคนเคนอยู่ไหมถ้าเข้าไปใน Ba Sing Se ได้อยากจะไปไหน
ร้านน้ำชาครับของลุงไอโล
เคมาสอนคุยดูโปรไฟล์แต่ละคน <laughs> ถ้าเจอกับไต้ลี่ใน
แม่
Ba Sing Se จะทำยังไง
ว่า เข้าร่วม
<laughs> โอเคทีนี้ก่อนที่เราจะไปเริ่มคำถามกันกฎกติกาเหมือนเดิมทุกคนจะต้องตอบข้อในจำนวนที่เท่ากันใครที่เหลือรอดเป็นคนสุดท้าย เป็นคนชนะแล้วก็ได้เสื้อไปเสื้อที่พี่เคยโพสต์ใน Discord ไปนะ ก่อนอื่น <laughs> ไอโร พี่มีของมาให้อีกแล้ว
เปิดเลยเปิดเลย
เปลี่ยน background ด้วยนะ3 2 1เย้ Merry Christmas
คิดมากไม่ได้คิดมาก
Merry Christmas
อ่า
<laughs> เห็นกระทิงห่อไหม
อะไรอะ
อัปปา
เรเดียไบซันเหรอ
เรนเดียไบซัน มาวันนี้ลุงซันต้ามี quiz มาให้นะเรามาเริ่มที่เคน ข้อไหนดีเอ่ยเคน มา1 2 3 4 14เลยนะโอเคข้อ14ข้อ14เนี่ยนะมันจะเป็นภาพเงา
14ครับ
ของบุคคลใด ทีนี้เนี่ยสถานที่เนี่ยมันจะเกิดขึ้นใน Ba Sing Se นั่นแหละตรงไหนเนี่ยเราดูเราน่าจะรู้คำถามก็คือ ภาพต่อไปนี้เนี่ยเป็นภาพของใครกับใครถ้าพร้อมแล้วไปเลย ใครเอ่ย
ซูโก้กับจิน ครับ
จินกับซูโก้นะยืนยันคำตอบนะ
ครับ
จินกับซูโก้เป็นคำตอบที่ เก่งมาก ถูกต้องครับผม ข้อแรกรอดไปสำหรับเคนนะภาพเนี้ย ทั้งสองคนเนี่ยอยู่ที่ไหนจำได้เปล่า
อะไรจัตุรัสเมืองนะพี่น่าจะใช่
สถานที่ที่เรียกว่า Firelight Fountain เป็นหนึ่งในสถานที่ที่โรแมนติกที่สุดใน ตัวเมืองรอบนอกของ Ba Sing Se นั่นเองซึ่งพ่อแม่ของจินเนี่ยก็ชอบแอบมาเจอกันตรงนี้บ่อยๆสมัยวัยรุ่นอะไรอย่างนี้นี่คือสิ่งที่จินบอกไว้โอเคมาที่ สอนมา ข้อไหนดีลุงซันต้ามาแล้ว
ไหมหกหกหก
6นะข้อ6มันเป็นคำถามที่ช่วงทีมอวตารเนี่ยไปอยู่ใน Ba Sing Se ละทีมอวตารเนี่ยเขาไปอยู่ในสถานที่หนึ่งที่ ตัวเมืองชั้นในแล้วเขาก็มีการติดประกาศถามหาอัปปากันถูกต้องปะในประกาศนั้นเนี่ยก็มีข้อมูลสำคัญอยู่ข้อมูลหนึ่ง คำถามก็คือ จงบอกที่อยู่บ้านพักทีมอวตาร
ข้ามไปเลย
<laughs> ไม่มีการเดาเลยเหรอไม่น่าจะได้จริงๆอะเนาะ
มันเราไม่ได้เหมือนกับซ้ายกับขวาไง
โอเคถ้าอย่างนั้นก็ขออนุญาตเฉลยเลยเดี๋ยวนะก่อนเฉลยมีใครอยากจะตอบไหม ไม่น่ามีโอเคถ้างั้น
ได้เลยไม่ได้เลยพี่
<laughs> ยาก
ถึงพี่จะลงคลิปแต่ผมก็ไม่ได้จำเรื่องนี้มา
มันยากมากพี่บอกเลยว่าข้อรอบเนี้ยควิสมันยากมากถ้างั้นพี่เฉลยแล้วนะคำตอบก็คือเลขที่217เขต56ตัวเมืองชั้นในนั่นเองเขียนอยู่บนประกาศของ ที่ตามหาอัปปานะครับบ้านก็คือบ้านหลังนี้ที่ท็อปเพิ่งพังออกไปเห็นไหมมีรูด้วยเป็นรูอยู่ข้างหลังเสียใจด้วยนะสอนจะโดนหักไป1คะแนน1ไลฟ์นะครับ มาที่มิวดีกว่ามามิว
พี่เตรียมหักหัวใจผมได้เลยไม่น่ารอดรอดนะ
<laughs> นะใครจะไปรู้
ไม่น่ารอดแล้ว
มาข้อไหนดี
เอา ข้อ17เลยกัน
17อย่างนั้นเหรอมิวดู
อะไรกัน
KYOSHI มาหรือยัง
ดูผ่านๆพี่
ดูผ่านๆก็น่าจะคุ้นชื่อตัวละครมั่งใน Ba Sing Se เนี่ยนะมันเป็นเมืองที่ใหญ่แล้วก็มีหลายๆคนเนี่ยแวะเวียนผ่านมาแล้วก็ผ่านไปคำถามก็คือ ใครต่อไปนี้ ไม่เคยมา Ba Sing Se
โอ้
เรามาดู choice กันก่อน choice นะ กอไก่อาซามิ ขอไข่เฮวอน คอควายเหลาเกอร์ งองูอามัก จอจานบาโตคุณชื่อไหม
เหล่าเก้ยคุณพี่แต่รู้สึกเหมือนน่าจะเคยมา
อ่า
โอ้ต้องเดาตอบใช่ไหมเนี่ย
ใช่ต้องเดาแล้วแหละ
เออผมตอบไอ้เนี่ยพี่ตอบเดาไปเลยนะ
อืม
ตอบบาโตพี่
บาโตนะมั่นใจไหมไม่มั่นใจหรอกเพราะว่าเดา
อาจารย์
<laughs> โอเค
เดาเดาอย่างเดียวเลยพี่
โอเคจอจาเป็นคำตอบที่ ถูกต้องเก่งมาก
เฮีย
ถูกเก่งมากบาโตคือใครมีใครตอบได้บ้าง
ไม่รู้เลยพี่
ตอนที่ โดนเชียร์ชูไล่ใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
คนที่ เขียนสัญลักษณ์ที่หน้าให้ซอกกานะ
ใช่ใช่บาโตคือเพื่อนของฮาโกดะคนนี้ไม่เคยมา Ba Sing Se เลยอาซามิเคยมา Ba Sing Se พร้อมกับคอล่าเฮวอนเป็นหนึ่งในสมาชิกของกลุ่มแฟนคลับอวตารแองสาขา Ba Sing Se เพราะฉะนั้นเนี่ยเธออยู่ Ba Sing Se แน่นอนต้องไปดูใน comic ถึงจะคุ้นหน้าต่อไปเหล่าเกอร์เหล่าเกอร์เนี่ยเป็นคนที่สังหารกษัตริย์ปัตตภีองค์ที่40ต่อไปอามัก อามักเนี่ยนอกจากว่าจะรอคิวสอน water bending ให้กับยุนแล้วเนี่ยอามักก็ยังเคยเป็นนักฆ่ามาก่อน เขาฆ่าขุนนางมากมายใน Ba Sing Se ฆ่าคู่แข่งทางการเมืองอ่ะแล้วก็จะมาเป็นอาจารย์ให้กับจุนนั่นเอง ประมาณนั้นมิวไม่โดนหัก ยินดีด้วยมาเจ
หนึ่งพี่
ข้อหนึ่งเลยนะถ้าตั้งใจดูเนี่ย มันไม่ยากเลย <laughs> มันเกี่ยวกับหัวข้อตรงๆเลยแหละคำถามก็คือ Ba Sing Se แปลว่าอะไร
โอ้
<laughs>
เอ้ยผมเคยอ่านเจอในวิกิพี่ผมจำไม่ได้มัน
ใช่ใช่นึกดีๆนึกดีๆ
อะไรวะ กำแพงใหญ่อะไรสูงกำแพงอะไรนะเขาเรียกอะไรอะคล้ายๆกับว่าแบบทำลายไม่ได้อะอะไรนะกำแพงที่ทำลายไม่ได้อะครับคำตอบไอ้คำตอบผมกัน
คำตอบก็คือกำแพงที่ทำลายไม่ได้ใช่ปะ
ครับ
เป็นคำตอบที่ พี่ให้ถูกต้อง
อุ้ยโอ้ โอ้เมืองโอ้
แปลว่าเมืองที่ทำลายไม่ได้
โอ้ผมจำเป็นอันนั้นเนี่ยจำแต่ที่ทำอะไรไม่ได้อะ
นั่นเอง ใช่ใช่เป็นกำแพงที่ทำลายไม่ได้เป็นเมืองที่ทำลายไม่ได้นั่นเอง
อ๋อครับ
มากลับมาที่ เคน
ข้อเจ็ดอะ
ข้อ7เนี่ยนะเรารู้กันดีว่า Ba Sing Se เนี่ยเป็นสถานที่ที่เป็นเมืองหลวงของอาณาจักรปัตตภีถูกต้องไหมทีเนี้ยแต่ละประเทศเนี่ยก็จะมีระบบปกครองที่ไม่เหมือนกัน อย่างของอาณาจักรปัตตภีเนี่ยมันก็จะเป็นระบบจะว่าสมบูรณาญาสิทธิราชย์เลยก็ว่าได้เพราะว่าขึ้นตรงกับกษัตริย์แต่ก็มันจะต่างกันตรงที่มันมีกษัตริย์หลายๆเมืองอย่างก็มีคิงบูมีถูกป่ะของโอมาชูอะไรเงี้ยของ Ba Sing Se ก็จะเป็น Earth Monarch อีกที่ปรากฏตัวเนี่ยก็มีอยู่หลายคนเหมือนกันคำถามก็คือ โหทิงเนี่ยคือกษัตริย์ปัตตภีองค์ที่เท่าไหร่
โอ้โห จำไม่ได้พี่
<laughs> จำไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ดูไม่ได้ดูคนแรกลองเดาได้ไหม
ได้เดามา
53
53
เดา53นะครับ
โอเคถ้างั้นพี่ถือว่ายืนยันนะ
ครับ
53เป็นคำตอบที่ เก่งมากถูกต้อง
ฮะ
ทำไมเดาถูกอะเคน
พี่ผมไม่รู้ผมเดา ผมไม่ได้ดูจริงแต่มันเดาถูกอะ
<laughs> นี่พี่บอกให้ว่าถ้าองค์นี้คือ53นะ ต้องรู้ควยกับวูแล้วนะถ้าไม่รู้ควยกับวูนี่ตีตายเลยนะ <laughs> มันอยู่ใกล้ๆกันถือว่าดวงดีนะเคนนะสอนโดนลบแต้มอยู่คนเดียวเลย
โอเคเดี๋ยวเราจะตามยายไปแล้ว
เดี๋ยวยายเขานั่งฟังอยู่เนี่ยยายโหทิงเนี่ยแหละ
เราจะตามยายไป เลข5แล้วกัน
มันจะเกี่ยวกับช่วงที่ทีมอวตารเนี่ยอยู่ในกำแพง Ba Sing Se แล้วกำลังเข้าไปในตัวพระราชวังทีเนี้ยมันก็จะมีห้องสถานที่หนึ่งที่กระทำการอย่างหนึ่งแล้วก็ปรากฏอยู่ในฉากเนี่ยอยู่แบบช่วงหนึ่งเลยอะ เป็นที่ที่แบบทีมอวตารเข้าไปด้วยแล้วก็วางแผนกันคำถามก็คือ Council of Five ประชุมสงครามกันที่ไหน
นั่นสิเนาะ โอเคตามยายไปแล้วบาย
ยังไม่คิดจะเดาเลยเหรอ
จะให้เราเหรอ
อืม
อ่าในตัวพระราชวังแล้วกัน
<laughs> โอเคถ้างั้นพี่ถือว่า เฟลนะไม่ตอบนะสอน ทำไมสอนตลาดติดอย่างนี้ <laughs> เสียใจ
เอาตอบแล้วนะเออ
โอเค พระราชวัง <laughs> พระราชวังผิดอ่ะพี่บอกเลย อีก3คนมีใครพอจะรู้ชื่อสถานที่นี้ไหมหรือว่าพอจะเดาได้ไหมว่าคือที่ไหน
อืม
ร้านไอโลป่ะพี่
ไม่ใช่ร้านไอโลเกี่ยวอะไรกับประชุมสงคราม
อ๋อ โอ้ไม่ใช่โอ้ไม่ใช่
มันเป็นห้องหนึ่งอะที่แบบที่มีนายพลอยู่ห้าคนนะพี่แต่ไม่รู้ห้องอะไร
<laughs> ใช่มันคือ
อ่ะ
Council of Five คำตอบที่ถูกต้องนะก็คือ Council War Room นะหรือห้องประชุมสงครามเนี่ยแหละ มันเป็นชื่อห้องนะ Council War Room เลยเบญจสภา Council of Five ที่ขอเสียใจกับสอนด้วยเอาออกไปเลยสอนออกแล้วจอมันเบี้ยว
เรียบร้อย
<laughs> ต้องมานั่งเซตจอใหม่แป๊บนึงนะทำไมมาก่อเหตุแล้วก็ไป <laughs> โอเคถ้างั้นก็ไปที่มิวถูกปะใช่ต้องไปที่มิว
เอา20แล้วกัน
20เลยนะโอเคว้าว20เป็นประเภทที่ จะต้องใช้ความคิดอีกแล้วอ่ะมิว
โอ้โห
<laughs> คำถามก็คือข้อใดต่อไปนี้ไม่เป็นความจริง กอไก่ระหว่างกำแพงชั้นนอกกับชั้นในมีพื้นที่เกษตรกรรมอยู่ ขอไข่สามารถนั่งรถรางเนี่ยจากตัวเมืองชั้นนอกเนี่ยเข้าถึงตัวเมืองชั้นในได้เลยขอควายคนในเมืองเนี่ยชั้นกลางสามารถที่จะเข้าชั้นในได้โดยไม่ต้องขออนุญาตงองูไต้ลี่ปฏิบัติการแค่ตัวเมืองชั้นในเท่านั้น
ที่เห็นมาก็ข้อสี่ข้ององูพี่ข้ององู
งองูนะไต้ลี่ปฏิบัติการแค่ตัวเมืองชั้นในเท่านั้น
แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้รวมทุกภาคเลยพี่หรือว่าภาคไหนบ้าง
ทุกภาคเลย
จำได้ว่าจำได้มันมีภาพอย่างนี้ภาพหนึ่งพี่ ที่นะที่มาโก้กับโบลินที่แบบ อยู่ภาคคอล่าพี่ที่ไปติดรถไฟอยู่อะพี่เผลอนั่งรถไฟไปอ่ะแล้วไปอยู่กำแพงชั้นนอกแล้วเห็นใต้ลี่สองคนนะพี่
อืม ยืนยันไหม
ยืนยันพี่งองูพี่
โอเคงองูเป็นคำตอบที่ เก่งมากถูกต้อง จริงๆอ่ะไม่ต้องไปถึงภาคคอล่าก็ได้ที่เจ็ตไปก่อเรื่องในร้านของไอโลกับซูโก้อ่ะทีแรกอ่ะไอ้นั่นก็อยู่ตัวเมืองชั้นนอกนะเราไต้ลี่เดินมาห้ามเหตุแล้วก็จับเจ็ตไป
โอ้
อันนั้นคือตัวเมืองชั้นนอกแล้วตอนนี้ทุกคนยังรอดหมดยกเว้นสอนที่ออกไปแล้วก็ทำจอเบี้ยวต้องมาทำจอใหม่ <laughs> เจมาพี่ว่าพี่เอามายากนะควิดเนี่ยหรือว่าสอนโดนข้อยากไปไม่รู้
ครับ 13พี่
13เร่งนำโชคเปล่าเนี่ยมันจะมีตอนหนึ่งที่ชื่อว่า Tales of Ba Sing Se จำได้เปล่ามันจะเป็นแบบแบ่งเล่าเรื่องราวของแต่ละคน
อ๋อจำได้ครับจำได้
ตอนของแองเนี่ยเขาเล่าเกี่ยวกับอะไร
อันนี้ไงไออะไรนะ แองไปไอที่แองไปช่วยทำสวนสัตว์อะพี่
ใช่มันมีสวนสัตว์อยู่นั่นแหละคำถามก็คือ สวนสัตว์ Ba Sing Se เนี่ยทรุดโทรมลงเพราะอะไร
รู้ ไม่มีลูกค้า
ไม่มีลูกค้า
ครับ
ยืนยันไหม
อันนี้ด้วยพี่ไอพื้นที่เลี้ยงสัตว์มันไม่กว้างพอ
พื้นที่เลี้ยงสัตว์ไม่กว้างพอกับไม่มีลูกค้านะ
ครับ
เป็นคำตอบที่ ผิดพี่เสียใจด้วย
อ๋อโดนตัดงบ
ใช่โดนตัดงบมัน
<chuckles>
ไม่มีงบมาถึงก็เลยไม่มีตังไปจ้างคนอื่นไม่มีตังไปจ้างแบบพนักงานคนอื่นก็เลยเหลือคนคนนั้นแค่คนเดียวคนที่แบบกวาดนั่นแหละคนเดียวแต่รอบนี้ตอบกันได้เยอะนะเนี่ยวนมาตั้งกี่รอบแล้วแบบยังไม่มีใครเสียรายยกเป็นสอนเลยย้ำทำไมวะ
อ๋อ อ๋อ
ดวงพี่ดวงดวงพี่ดวง
เออดวงด้วยมาอาเคนมาดวงต่อมา
ข้อสามครับ
เคนรู้จักไต้ลี่ดีแค่ไหน
พอประมาณครับ
พอประมาณนะโอเค คำถามก็คือเป้าหมายที่แท้จริงของการก่อตั้งหน่วยไต้ลี่ขึ้นมาเนี่ยเป้าหมายที่แท้จริงแล้วอ่ะคืออะไร
ดูแลความสงบแล้วก็วัฒนธรรมฮะ
ว้าวยืนยันคำตอบเปล่า
ครับ
เป็นคำตอบที่ เก่งมากละเอียดมากพี่บอกเลยข้อนี้ใครเนี่ยถ้าใครไม่ได้ดูไอเอ็กซ์ตร้าตอนที่แบบเป็นสไลด์ภาพอ่ะตอนนั้นก็จะไม่มีทางรู้ข้อนี้เลยนะ KYOSHI สร้างหน่วยนี้ขึ้นมาแล้วหน่วยนี้สร้างขึ้นมาเพื่ออะไรก่อนที่มันจะแบบ corrupted หรือว่าพังไปเพราะว่าการใช้งานผิดๆนั่นเองเก่งมากเคนมา กลับมาที่มิวอย่างไว
ผมแล้วสินะ
<laughs> ไวมาก
เอาก็15แล้วกันพี่
15ว้าว15พี่ไม่เกิดแล้ว นี่คือใคร
โอ้โห
<laughs> มาพร้อมหรือไม่
จะรอดไหมเนี่ย
3 2 1ใครเอ่ย
อ๋อคนเนี้ยนี่ผมจำได้นะพี่คนเนี้ยที่เขาที่อยู่เนี่ยพี่อยู่ในสวนสัตว์อะ
เขาชื่ออะไร
ที่เขาที่ โอ้โหมันมาติดปากมากพี่แต่ผมพูดไม่ออก
นึกดีๆ ตอนนี้เคนคือเคนกำหมัดแล้ว
ไม่กำพี่ผมไม่รู้
<laughs> กำโอเค
อ้าวเรียบร้อย ไม่ออกเลยพี่มันนึกไม่ออกเลยแต่จำได้ว่ามาจากไหนอ่ะ
จำได้ว่ามาจากไหนแต่รู้ใช่ไหมว่าคือใคร
รู้พี่รู้
ครั้งที่แล้วพี่ก็ให้เคนนี่หว่าเพราะว่าเคนรู้ว่าคือใคร ครั้งนี้พี่ให้แล้วกัน <laughs> ครั้งนี้เขาชื่อเคนจิ เป็นคนดูแลสวนสัตว์นั่นเอง
อ๋อ
ถือว่าถูกต้องนะเก่งมากยังรู้ว่าคือใคร ครั้งที่แล้วเคนจำได้เปล่าพี่ให้เซอ่ะ
ครับ
ศาสตราจารย์เซ
อ่า
มาเจ
มา
กับไลฟ์สุดท้าย
ข้อสุดท้ายของผม12พี่12
12นะ12เป็นชื่อตอนเลยแหละตอนเล็กเลากายหรือทะเลสาบเลากายนั่นเอง
โอ้ จำไม่ได้
คำถามก็คือทะเลสาบเลากายเนี่ยตั้งอยู่ที่ไหน <laughs> ถึงกับ
อ่า
กลัวคอเลยทีเดียว
สำหรับกายใน Ba Sing Se อยู่เลยใกล้
มันอยู่ใน Ba Sing Se อยู่แล้วใช่ <laughs> แต่ว่า
ๆในสำหรับกาย
แบบ โซนไหนหรือว่าตรงไหน
ตรงนี้ป่ะพี่ที่ใต้ลี่มันเอา อะไรเอาปลาไปซ่อนใกล้ๆแถวนั้น
นั่นแหละมันคือทะเลสาบเลากายตรงนั้นอะคำถามคือไอ้ตรงนั้นอะอยู่ตรงไหน
กำแพงชั้นนอกครับ
ชั้นนอกนะนอกกำแพงหรือว่าในกำแพง
นอกครับ
นอกกำแพงเลยนะ
ครับ
เป็นคำตอบที่ ผิด <laughs> พี่เสียใจด้วย
ทำไมนะ
คำตอบที่ต้องคือโซนเกษตรกรรม
โอ้
มันจะมีทะเลสาบเลากายอยู่ตรงนี้ระหว่างกำแพงชั้นนอกกับกำแพงชั้นในเนี่ยมันมีโซนเกษตรกรรมอยู่ก็คือโซนเนี้ยแหละ
ครับ
เนี่ยซึ่งทะเลสาบเลากายเนี่ยอยู่ตรงนี้
อ๋อ
ลบให้ดูเลย อ่ะโอเคเห็นไหมดวงของเราไงเหมือนฮาน่าได้แต่ข้อที่ตัวเองตอบไม่ได้ <laughs> ฟังอยู่ด้วยปะไม่รู้นะ
เออ
<laughs> มาโอเคถ้างั้นพี่ขออนุญาตมาที่เคนเลยเคนข้อไหนดี
18ฮะ
18ข้อ18นี้จะเป็นข้อที่ง่ายมากเลยนะ พี่ขอถามเลยแล้วกันว่าส่วนไหนของ Ba Sing Se ที่ปรากฏบนแผนที่เสมอ
ตัวเมืองชั้นในนะครับ
ตัวเมืองชั้นในเหรออ่านคำถามดีๆนะส่วนไหนของ Ba Sing Se ที่ปรากฏบนแผนที่เสมอ
เว้ยส่วนนอกครับ
ส่วนนอกยืนยันคำตอบเปล่า
น่าจะใช่ครับ
เป็นคำตอบที่ <laughs> ผิด กำแพงของ Ba Sing Se จะเป็นสิ่งที่อยู่บนนั้นเสมอเลยพี่ว่าเคนเข้าใจคำถามผิดอยู่
ฮะ
ถ้างั้นจะโดนหักหนึ่งหัวใจมิวผู้มีหัว
ถ้าผมแล้วสินะ
ใช่ผู้มีหัวใจสองดวงอยู่คนเดียว
เอาก็เอาเล่นเป็นโกลกันพี่ข้อ10
ข้อ10ได้อ่าน KYOSHI มาแล้วนะ
โอ้โห
<laughs> คำถามก็คือ
จะรอดไหมเนี่ย
เทือกเขาขนาดใหญ่ใต้ Ba Sing Se มีชื่อว่าอะไร
เอาพี่ลดหัวใจไปเลยปะ
<laughs>
ผมไม่รู้เลยพี่ผมไม่รู้เลยว่าภูเขานี้ชื่ออะไรไม่รู้แต่ภูเขาเลย
ลองเดาไหมหรือว่าไม่ no idea เลย
อยากจะลองเดาดูพี่
โอเคพูดมา
มันเหมือนมันเดาไม่ถูกอะพี่
โอเคเดาไม่ถูกไม่เป็นไร
ภูเขาลาดเติร์นด้วยกันพี่
เป็นคำตอบที่ ผิด <laughs> เคนกับเจมีใครตอบได้ไหมข้อนี้
ใช้ชาญเหรอพี่หรือเปล่า
ไม่ใช่ชายชาญอยู่ขอบทวีป
โอ้ให้หัวหรือเปล่า
ใช่ไทหัวใช่เก่งมากไทหัวนี่รูปเดียวกับอันเมื่อกี้เลย ภูเขาไทหัวนั่นเองเป็นภูเขาที่พวกต้าวเฟยขึ้นไปหลบซ่อนกันอยู่ข้างบนเคน มา
19ครับ
วัดกัน1-1แล้ว
1-1แล้วใช่19นะข้อ19เนี่ย KYOSHI ขู่ให้กษัตริย์ปฐพีองค์ที่46ทำอย่างไรกับการก่อกบฏ
ปราบฮะ
ปราบ
เอ้ย เดี๋ยวนะ
นึกดีๆนึกดีๆ
ยอมรับฟังเสียงของประชาชน
<laughs> ยอมรับฟังเสียงของประชาชนเอาว่า
โอ้พี่ผมไม่แน่ใจฮะ
ยืนยันหรือเปล่ายืนยันคำตอบหรือเปล่าคำถาม <laughs> ฟังเสียงของประชาชน
ฟังเสียงของประชาชนนะ
โอเคฟังเสียงของประชาชนเป็นคำตอบที่ ถูกต้อง
อ้าว
<laughs> เก่งมาก นี่กษัตริย์ที่ดีต้องทำแบบนี้เข้าใจไหมอุ้ย
ก็
<laughs> ช่องจะโดนไหมเนี่ยช่วงนั้นเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่ากบฏชาวบ้านมีกบฏชาวบ้านเกิดขึ้นกษัตริย์ปัตตภีองค์ที่46เนี่ยกลับมายึดครองอำนาจได้ทั้งประเทศแหละแต่ว่า บริหารจัดการบ้านเมืองได้ไม่ดีจนประชาชนเนี่ยเดือดร้อนกันไปทั่วเลยเท่านั้นยังไม่เพียงพอยังเรียก KYOSHI มาบอกว่าไปจัดการกับกบฏให้หน่อยสินี่เป็นยังไงล่ะ KYOSHI ก็เลยบอกว่าแกนั่นแหละต้องฟังเสียงของประชาชนแล้วก็ขู่เลยว่าอย่ามาสั่งอวตารนะมีหนึ่งคนอยู่เหนือกฎหมายเสมอ KYOSHI พูดเอาไว้มารอดไป มิว
ตามผมแล้วสินะ
ใช่เจ้านั่นแหละ
ไม่เหมือน50 50อะพี่
แต่ถ้าข้อเนี้ยมิวผิดอ่ะถือว่าผิดเลยนะเพราะว่าเคนตอบครบรอบแล้วมันจะครบรอบที่มิวผิดก็คือแพ้เลยรอบต่อไปเคนแพ้แล้วมิวแพ้จะเสมอกันมันต้องเล่นคำถามเท่ากัน
อ๋อ
เหลือไม่กี่ข้อแล้วมา2 4 8 9 11 16
ข้อไหนดีอะเอาข้อสี่พี่ข้อสี่ข้อสี่
ข้อ4นะโอเคสิ่งที่เราเห็นได้มากที่สุดใน Ba Sing Se คำถามก็คือ Ba Sing Se แบ่งเขตเมืองออกเป็นกี่ชั้นอะไรบ้าง
ก็มีกำแพงเมืองชั้นนอก ชั้นใน ชั้นกลางแล้วก็ชั้นสูงอะพี่แต่ที่เห็นแผนที่มามันก็มีอยู่สามมันมีกำแพงอยู่สามชั้น
อ่า
ที่เห็นในแผนที่สามชั้นแต่ถ้าเกิดรวมก็ไอ้รวมไอ้เกษตรกรด้วยก็พี่
อ่ะ เขตเมืองเขตเมืองใช่ Ba Sing Se แบ่งเขตเมืองออกเป็นกี่ชั้นอะไรบ้าง
ถ้า ชั้นนอกชั้นกลางชั้นในพี่
ชั้นนอกชั้นกลางชั้นใน3ชั้นนะ
ใช่
เป๊ะมากถูกต้องเก่งมาก ว้าวชั้นนอกชั้นกลางชั้นในทีนี้เนี่ยขออนุญาตอธิบายโครงสร้างของ Ba Sing Se หน่อยจริงๆอ่ะกำแพงที่เราเห็นนะรอบ Ba Sing Se อ่ะก็มีชั้นนอกใช่ไหมไอชั้นนอกสุดเนี่ยก่อนที่จะเข้าไปถึงตัวเมืองชั้นในอ่ะมันก็จะมีกำแพงข้างในอีกชั้นหนึ่งซึ่งไอ้ระหว่างกำแพงข้างนอกกับข้างในเนี่ยมันก็คือโซนเกษตรกรรมอย่างที่เราเห็นแล้วหลังกำแพงชั้นในก็จะเป็นตัวเมืองที่ไล่ระดับเข้าไปยิ่งตรงกลางมากก็จะยิ่งหรูขึ้นมันจะมีกำแพงใหญ่แค่2อัน2ชั้นเท่านั้นเคน
11นะครับ
จะเล่นหมดอีกไหมเนี่ยรอบเนี้ยว่าตั้งมายากแล้วนะ คำถามก็คือ จงบอกชื่อนักเรียนที่จบจาก Ba Sing Se University หรือมหาลัย Ba Sing Se นั่นเอง
โอ้โห
ที่ปรากฏชื่อมีแค่ไม่กี่คน
นักเรียน โอ้โหพี่ไม่แน่นอน
ที่โรงเรียนนี้มันอยู่ส่วนไหนพี่
มันอยู่ตัวเมืองชั้นกลางทีมอวตารเคยไปด้วยเคนตอบได้ไหม
<laughs> ไม่ได้ครับ
ไม่ได้อย่างนั้นเหรออ่ะถ้างั้นถือว่ายอมนะ
ครับ
โอเคคนอื่นมีใครตอบได้ไหม
มันนึกออกอยู่คนหนึ่งอะพี่ที่แบบที่ทีมอวตารไปบุกไปหน้าบุกแบบหาพวกอับปาพี่นี่ติดนักศึกษาพี่คนนั้นปะอย่างนั้นปะพี่
คนนั้นน่ะไม่มีชื่อแต่มันมีชื่ออยู่2คนอีก2คนน่ะมีชื่อ
เจนจูอะพี่
ไม่ใช่พวกเขาคือมารีน่ากับมาลิก
โอ้
มันเป็นชาวโค
โอ้จะเป็นโอ้ถ้าบอกว่าเหนือ
เดี๋ยวมัน
จบจาก Ba Sing Se ไงพี่
โอ้โหโอ้พี่ผมจะเป็นของไปเนี่ย
ชาวโคนโลกไม่ใช่เหรอ
จบจาก Ba Sing Se เขาเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนนี่ไงมาฟื้นฟูเผ่าวาริต้าไงมารีน่าก็มาเป็นเมียใหม่ฮาโกดะอยู่ใน
โอ้โหดูดิ
comic North and South ไม่นะเคนยังมีโอกาสอยู่นะเดี๋ยวพี่ลบหัวใจเคนก่อนแป๊บนึง
ถ้าผมตอบถูกผมก็ชนะและถ้าเกิดผมตอบผิดก็น่าจะแพ้เลย
ถ้าตอบผิดคือเสมอยังเสมออยู่จะเล่น Sudden Death ต่อเอ้ยถ้างั้นพี่เอาหัวใจไปก่อนดีไหม อ่ะมิว
เอาข้อสองเลยกันพี่
ข้อ2นี่เป็นคำถามเกี่ยวกับ หน่วยราชการหน่วยหนึ่ง
โอ้
เป็นหน่วยรักษาความปลอดภัยใน Ba Sing Se นั่นแหละคำถามก็คือหน่วยรักษาการด่านแรกของ Ba Sing Se มีชื่อว่าอะไร
ตอนที่สว่านมันบุกกับพี่สว่านอะแล้วมันมีอยู่ทีมหนึ่งที่เข้าไปบุกก่อนนะพี่หน่วยเทอร่าป่ะพี่
ยืนยันคำตอบไหม
เออ ยืนยันพี่
ยืนยันนะเป็นคำตอบที่ เก่งมากเทอร่าทีม
อ้าวได้เหรอ
<laughs> เก่งมากถ้าอย่างนั้นก็เท่ากับว่า มิวเนี่ยชนะเลย
แชมป์
เดี๋ยวขอซับมาหน้านี้ก่อนเคน ก็คือโดนลบไลฟ์เมื่อกี้เคนตอบผิดนะโอเคผู้ชนะก็คือมิวนั่นเองยินดีด้วยเก่งมากได้เทอร่าทีมช่วยไว้ต่อให้เทอร่าทีมจะแพ้ <laughs> เมย์กับไทลีก็ตาม <laughs> เก่งมากมันเหลือข้อ8 9 16เรามาดูกันดีกว่าว่าข้อ8ข้อ9ข้อ16เนี่ย เป็นยังไงบ้างนะเกือบได้ใช้คำถามสำรองแล้วถ้าเคนฝืนอีกหน่อยนึงนะเคนบอกจะฝืนยังไง <laughs> ข้อ8เนี้ยถ้าข้อเนี้ยใครได้ไปพี่ว่ายากมาก คำถามคือ ม็อกหลบอยู่ตรงไหนใน Ba Sing Se ก่อนโดนจับคำถามก็คือจะมีสักกี่คนที่จำม็อกได้
ลุงกาวเหรอพี่เคนลุงกาวเปล่า
เฮ้ยทำไมเก่งวะ <laughs> เก่งมาก
โอ้พี่ทำไมผมไม่ได้ข้อนี้เลย
detail นี้คือแบบโผล่มาแค่ตอนเดียวเองอะใน KYOSHI อะบอกก่อนว่ามันไม่มีรูปนะลุงกาวเนี่ยเก่งมากเคนต่อไปข้อ9เนาะเนี่ยมันดวงไงเคน
รอบแล้วก็ดวงพี่
<laughs> อ่ะ เรามาดูข้อ9กันกำแพงชั้นนอกสุดสูงกี่เมตร
โอ้โหพี่
50ไปเลยพี่ไททันไปเลย50
<laughs> มีใครมีคำตอบอื่นไหม
50 ผมว่า อ๋อผมว่าไม่น่าใช่50ผมว่าน่าจะประมาณสัก
100
60 7 60โอ้หนึ่งเราก็สูงไป
เคน50นะมิว60เจ100นะ
ผมครับ
มาดูกัน100 <laughs> เมตร
โอ้โห ผมมั่ว
<laughs> มั่วถูกไงดีใจด้วยต่อไป
นั่นน่ะ
นี่ข้อนี้ข้อ16อะไรคืออารยธรรมที่เหลืออยู่ของ Ba Sing Se สมัยโบราณ
กำแพงเหรอพี่
ไม่ใช่
วอสโก้อะพี่
ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่วัดโก้ <laughs> ไม่ใช่วัดโก้ นี่คือนี้ คริสตัลคาตาคูมหรือว่าถ้ำคริสตัลนั่นเองเขาบอกว่าเมื่อก่อนน่ะชาว
โอ้
Ba Sing Se สมัยโบราณเนี่ยคืออยู่กันในนี้ใช้คริสตัลเนี่ยเป็นเครื่องส่องแสงในการใช้ชีวิตอยู่มีการขุดคูน้ำมีการเจาะรูกำแพงเพื่ออาศัยอยู่ในนี้เห็นเปล่าที่ตามกำแพงอ่ะตรงเนินอ่ะมันจะมีแบบมีรูมีเหมือนหน้าต่างมีเหมือนประตูอะไรเงี้ยมีการสร้าง Ba Sing Se ใหม่ด้วยการทับอยู่ข้างบนตรงเนี้ยเรียกว่าโอ Ba Sing Se หรือ Ba Sing Se เก่านั่นเองปิดส่งท้ายปีได้ดีมากเลยเพราะว่าค่อนข้างจะยากด้วยแล้วก็ บอกเลยว่าสนุกมากตอนนี้พี่สนุกมากเลยกับการตั้งคำถาม <laughs> ดีใจที่มิวกับเจแล้วก็เคนสนุกด้วยนะแล้วก็มีฮาน่าที่แอบดูอยู่แต่ว่าไม่ได้ตอบคำถามโอเคสำหรับ quiz ครั้งนี้นะขอบคุณทุกคนมากนะที่ยังอยู่ติดตามกันมาตลอดปีถึงแม้ว่าบางคนจะเพิ่งเข้ามาใหม่ก็ตามก็ไม่เป็นไรนะสนับสนุนกันต่อไปในอนาคตพี่ก็จะนำรายได้ตรงเนี้ยที่สมัครกันเข้ามาเนี่ยมาผลิตเป็นคอนเทนต์กลับคืนให้ทุกคนได้ดูกัน quiz ครั้งหน้าเดือนหน้ามกราคมวกกลับมาที่ตัวละครแล้วกันนะเพราะว่าเราไป Firebending มาแล้วใช่ไหมแล้วก็เราไปสถานที่มาแล้วตัวละครตัวต่อไปก็คือซูโก้เป็นยังไงกันบ้างครับผมจบลงไปแล้วนะครับสำหรับ quiz Ba Sing Se ต้องขอแสดงความยินดีกับมิวอีกรอบหนึ่งนะครับขอถือโอกาสนี้นะครับผมกล่าวสวัสดีปีใหม่ไปด้วยเลยก็แล้วกันนะครับสำหรับใครที่อยากร่วมสนุกแบบนี้นะครับผมก็สามารถที่จะสมัครสมาชิกนะครับผมเข้ามาร่วมเล่นตอบคำถามแบบนี้กันได้กดปุ่มสมัครข้างๆ subscribe นะครับเพื่อดูรายละเอียดได้เลยสำหรับตอนนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีปีใหม่ครับ